สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ทางร้านต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยที่หายไปหลายวัน เนื่องจากหยุดพักผ่อนและหยุดทำภารกิจส่วนตัวเป็นเวลา ห้า วัน จึงไม่ได้ลงรีวิวสินค้าใน YouTube แต่ทั้งนี้สินค้าใหม่มีมาเกือบทุกวัน ทางร้านโพสต์ขายในห้อง Open Chat ก่อน หากมีคุณลูกค้ารับสินค้าไปแล้ว รายการนั้นก็จะตัดทิ้งไม่มาลงรีวิวใน YouTube ค่ะ ในชีวิตจริงทางร้านไม่ได้เป็นผู้ขายเท่านั้น ทางร้านเป็นผู้ซื้อด้วย เป็นธรรมดาหาก ลูกค้าชำระค่าสินค้าแล้ว ย่อมอยากได้สินค้า ดังนั้นสินค้าทุกชิ้นที่ท่านโอนชำระเข้ามาแล้วทางเราจะจัดส่งสินค้าให้ทุกท่านโดยเร็วที่สุด แต่อาจมีล่าช้าบ้าง หากมีการตัดไซส์หรือเซอร์พลอย แต่เนื่องจาก ร้านค้านี้ทำงานโดยบุคคลคนเดียว บางครั้ง ล่าช้าไปบ้าง เพราะติดทำขั้นตอนอื่นด้วย ขอคุณลูกค้าโปรดเข้าใจด้วยค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบหก รายการ สินค้าชิ้นแรกเป็นแหวนเขียวส่อง ล้อมเพชรแท็ปเปอร์ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดหกสอง กรัม ล้อมเพชรกลมและเพชรแท็ปเปอร์รวม หนึ่งจุดหนึ่งหก กะรัต เขียวส่อง หกจุดศูนย์ห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์ สอง สถาบัน หน้าแหวนกว้าง สอง คูณสูง สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบเอ็ด ราคา ห้าหมื่น บาท ตัวพลอยเขียวส่องสวยมากนะคะ ข้างในเนื้อพลอยไม่มีตำหนิเลยค่ะ แล้วเพชรที่ล้อมประกอบด้วยเพชรกลมและเพชรแท็ปเปอร์ ที่ สวย เล่นแสงดีค่ะ setting ที่มีเพชรแท็ปเปอร์ประกอบด้วยจะทำให้งานดูมีความ modern นะคะ คุณลูกค้าสังเกตตัว เนื้อพลอยเขียวส่อง ว่า เล่นล้อไฟ ได้สวยงามไปกับเพชรที่ล้อมรอบเลยค่ะ ทั้งใต้ท้องเรือนก็ฉลุลวดลายอ่อนช้อย เป็นงานหลุดจำนำที่มาในสภาพดีค่ะ ต่างหูเขียวส่องจันทร์ล้อมเพชรสองชั้น เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบจุดหกสาม กรัม เขียวส่องจันทร์สองเม็ดรวม ห้าจุดห้า กะรัต เพชรล้อม เจ็ดสิบหก เม็ดรวม หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กะรัต ชิ้นงานกว้าง หนึ่งจุดหก คูณสูง หนึ่งจุดแปด เซน ก้านเสียบค่อนไปทางด้านบนไม่ใช่กึ่งกลางนะคะ ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่สวยด้วยตัวเขียวส่องที่เล่นไฟดีและเพชรที่ขาวเล่นแสงดี ทำให้งานชิ้นนี้ดูเป็นงานที่สวยสมบูรณ์ชิ้นหนึ่งนะคะ เนื้อพลอยเขียวส่องสวยไม่มีตำหนิเส้นพลอยเลยค่ะ เป็นงานชิ้นหนึ่งที่ใส่ประดับเต็มใบหู โดดเด่นด้วยความเขียวของพลอยนะคะ งานต่างหูและแหวนมาจากคนละแหล่ง สีพลอยใกล้เคียงกันแต่ไม่ถึงกับเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางร้านเปรียบเทียบให้คุณลูกค้าดูจากวิดีโอว่าสีของพลอยมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ สามารถจัดเซตยกเซตได้เวลาแต่งกายประดับก็จะดูลงตัวทั้งแหวนและต่างหูค่ะ ต่างหูห่วงทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต และเพชร ยี่สิบแปด เม็ด ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต รวมเพชร หนึ่งจุดสี่หก กะรัต ชิ้นงานกว้าง หนึ่ง คูณสูง สอง เซน ห่วงสูง หนึ่งจุดหก คูณกว้าง หนึ่งจุดห้า เซน ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ทับทิมพม่าสีแดงนะคะ ชิ้นงานนี้เพชรขาวสวยเล่นแสงดีนะคะ เป็นงาน setting หรูๆ แต่ตัวทับทิมเม็ดขวาด้านบนนะคะ จะมีตำหนิ ทางเราขายตามสภาพนะคะ งานชิ้นนี้สวยด้วยความขาวเล่นไฟดีของเพชร ที่ตัดไปกับสีแดงสดของทับทิมค่ะ ต่างหูเพชรแถวตุ้งติ้ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สี่ ตัง แบบฝังหุ้ม ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ต่างหูยาว สองจุดสาม เซน ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เพชรสวยนะคะ คุณลูกค้าเล่นแสงดีด้วยค่ะ เป็นงานที่ใส่เก๋ๆดูมีรายละเอียดของความตุ้งติ้งของชิ้นงานนะคะ งานไม่ดูฉูดฉาดหรือเรียบจนเกินไปค่ะ สร้อยข้อมือเขียวส่อง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดเก้า กรัม สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดหก เซน ความยาวรวมตะขอ สิบหกจุดห้า เซน ระบบตะขอเกี่ยวแบบตัว เอส ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ชิ้นนี้เขียวส่องแต่ละเม็ดเล่นแสงล้อไฟดีนะคะ แต่จะมีสีเขียวส่องหนึ่งเม็ดที่สีจะอ่อนกว่าเม็ดอื่นๆค่ะ คือเม็ดที่สองรองจากเม็ดสุดท้ายนะคะ แหวนพลอยดอกไม้สามดอกงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดเก้า กรัม พลอยประกอบด้วยอามิทิส บุษราคัม และเพอริดอต ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สองจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นงานหวานๆ ด้วยการประดับพลอย สีสดใส สามชนิด มาเรียงรายกันนะคะ แหวนพิงค์ซัฟไฟร์ดอกไม้ประดับเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดเจ็ด กรัม พิงค์ซัฟไฟร์ สองจุดสามแปด กะรัต ประดับเพชร ศูนย์จุดห้าเจ็ด กะรัต หน้าแหวนกว้าง สอง คูณสูง สาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้สวยด้วย setting นะคะ การคัดสรร pink sapphire ที่เล่นแสงดีทุกเม็ดมาประดับเป็นกลีบดอกไม้ งาน setting แบบนี้ดูสวยหวานสะดุดตาค่ะ จี้เพชรดอกไม้ พร้อมสร้อยคอ สิบแปด เค อิตาลีลายสองกษัตริย์ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดเจ็ด กรัม จี้เพชร ศู ศูนย์จุดสี่หก กะรัต ขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณสูง สามจุดสอง เซน สร้อยยาว สิบหก นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอห่วงกดล็อก มีตอก อิตาลี เจ็ดห้าศูนย์ ที่สร้อยนะคะ ราคา สองหมื่น บาท เพชรสวย ขาว เล่นไฟดีนะคะ เป็นงานน่ารักน่ารักชิ้นหนึ่งค่ะ จี้นพเก้า งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดแปด กรัม ประดับเพชร สิบเจ็ด เม็ด รวม ศูนย์จุดสองสอง กะรัต พลอยนพเก้าตามตำรา สอง กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดเจ็ด เซน จี้สูง สองจุดหนึ่ง เซน รวมขั้วจี้ ราคา สองหมื่น บาท มีบางท่านสงสัยว่าเมื่อไหร่เรานับรวมขั้วจี้หรือไม่รวมขั้วจี้ เราจะนับงานที่รวมขั้วจี้หากขั้วจี้เป็นเพชร หากไม่มีเพชรเราจะไม่นับรวมขั้วจี้นะคะ แหวนนพเก้างานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดสาม กรัม ทับทิมเม็ดกลาง ทับทิมอาร์ฟ สองจุดสาม กะรัต พร้อมใบเซอร์ ประดับเพชรน้ำร้อย วี วี เอส สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัต พลอยประกอบด้วย ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน ไพลิน มุกดา เพทาย ไพฑูรย์ เป็นนพเก้าตามตำรา หน้าแหวนกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เป็นงานสวยด้วยสีสันสดใสของพลอย แปด ชนิดค่ะ แหวนพลอยเพชรแถวงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดสาม กรัม ประดับพลอย แปด เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ประดับเพชรแบบฝังสอด เม็ดละ สาม ตัง เก้า เม็ด รวม ศูนย์จุดสองเจ็ด กะรัต พลอยประกอบด้วย ไพลิน เพทาย เขียวส่อง บุษราคัม ทับทิม มรกต อาเมทิส โกเมน หน้าแหวนกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง ศูนย์จุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ด ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นงานสีสันสดใสอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แหวนแถว มีความหมายในเชิงทางการค้าว่าสามารถทำให้ลูกค้าเข้าแถวเรียงรายเข้ามานะคะ เป็นความเชื่อของผู้ประกอบการค้าค่ะ แหวนเพชรโบราณ เรือนปาหะหนัก สามจุดหกสี่ กรัม เพชรเม็ดละ สี่สิบ ตัง สามเม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต เพชรประกอบ ศูนย์จุดสองหก กะรัต แหวนเบอร์ ห้าสิบหกจุดห้า ราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ปาหะคือทองโบราณนะคะ คือเงินผสมทองค่ะ งานโบราณมักมีตัวเรือนเป็นปาหะค่ะ การใช้งานจะไม่ดำนะคะ แหวนวงนี้สวยด้วยเพชรสามเม็ดที่เรียงรายเป็นเพชรที่ขาวและเล่นไฟดีเยี่ยมเลยค่ะ งานโบราณชิ้นนี้ยกชูเพชรสามเม็ดขึ้นและมีเพชรประกอบเป็นบริวารนะคะ สวยงามตามสไตล์งานโบราณเลยค่ะ ทางร้านพยายามโคสอัพให้คุณลูกค้าเห็นการเล่นแสงไฟของเพชรและความขาวของเพชรนะคะ เพราะเราเข้าใจดีว่าคุณลูกค้าทางไกลอาจไม่สะดวกในการเดินทางมาชมสินค้าจริงด้วยตัวเอง การชมจากวิดีโอ หากคุณลูกค้าสามารถพิจารณาได้ถ้วนถี่เหมือนมองด้วยตาของตัวเอง จะทำให้คุณลูกค้ามั่นใจในการเลือกสินค้ามากขึ้นค่ะ ต่างหูมรกตทรงดอกไม้ล้อมเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สามจุดศูนย์สี่ กรัม ประดับเพชร เม็ดกลางเป็นเพชรลูกโลกและล้อมด้วยเพชรกุหลาบ รวมเพชร ศูนย์จุดห้าเจ็ด กะรัต มรกตแซมเบีย หนึ่งจุดสามแปด กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มรกตทุกเม็ดไม่มีรอยบิ่นร้าวค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานสวยสดใสน่ารักนะคะ ด้วยความสวยงามของสีเขียวมรกตค่ะ กำไลหัวใจเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบเอ็ดจุดสี่ กรัม ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต กำไลเส้นรอบวง สิบแปดจุดห้า เซน ตัวล็อกระบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง หัวใจกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณสูง หนึ่งจุดสี่ เซน ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท ทางร้านขยับให้คุณลูกค้าเห็นการเล่นไฟของเพชรค่ะ แหวนเพอริดอททรงหัวใจ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สาม กรัม หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ สี่สิบสี่ ราคา เจ็ดพันสามร้อย บาท แหวนเบอร์เล็กใช้ทองน้อย ราคาจะไม่สูงนะคะ แต่หากคุณลูกค้าต้องการปรับไซส์เพิ่ม เราคิดไซส์ละ สองร้อย บาทค่ะ เพอริดอทเป็นพลอยเนื้ออ่อน สีเขียวอ่อนนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานสวยสดใสค่ะ ด้วยการนำเพอริดอทมาเจียระไนเป็นทรงหัวใจและเล่นแสงดีนะคะ แม้ว่าจะเป็นงานไม่มีเพชรแต่ก็สวยด้วยการเล่นแสงของพลอยค่ะ กำไลเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ด กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สองจุดห้า ตัง สิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดสามแปด กะรัต รอบวง สิบเจ็ดจุดห้า เซน ช่วงเพชรยาว สี่ เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท กำไล setting แบบนี้ใส่ได้ตลอดนะคะ ทุกยุคทุกสมัยค่ะ กำไลวงนี้ เพชรเล่นแสงได้ดีไม่มีเพชรบอดค่ะ ขอบคุณสำหรับการให้เกียรติรับชม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ ทั้งหมดคือกำลังใจที่เราได้รับจากท่านค่ะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ